ยัง
เปิดกระเทย
ยัง
เทยพลังน่ะ
ยัง ลักของใคร
โทรมาแกล้งเขาเปิดกล้องให้เบิ่งอยู่
ลักของตลาดที่ไหน
ครับ
อ๋อมันก็ปีนไปพุ่นอ๋อ
ปีนขึ้นเอาขึ้นไปเขาช่องห้องเนี่ย
กลางคืนจากทุ่มเนี่ย
5 ทุ่ม
4 ทุ่ม 20
เอ้ยเวลาลีเขาลีเพิ่งจังได
ครับแบบมันมีรหัสใส่อยู่ครับเห็นเมื่อเห็นพี่เอผมก็รู้จักรหัสอยู่เพราะกันนี้ได้เบิ่งได้เยอะครับ
โอ้แล้วมันที่ว่าจำนวนด้วยหลักฐานนี่ไหน
ผมก็จำนวนด้วยหลักฐานครับ
ไม่ใช่หนู
โอ้ยประตูมันตัว
หนูเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงแก้ผ้าอะไร
แล้วมาที่นี่มันร้านไผ่มันเอาร้านไผ่ร้านยายันสิ
เอาอะไรยันนี่ล่ะ
เขาถ้าเขารู้จัก คนอื่นเขา มาเบิ่งเขาบ่รู้จักเขาก็บ่รู้ว่าเป็นไผแต่พวกเขาเนี่ยรู้จัก เขาเห็นเงาเห็นทรงเห็นสิ่งเขาก็รู้แล้วว่าเป็นผู้ใด
รู้เวิร์ก
ครับนะครับ
มึงแต่ยังนึกออกแล้ว เนี่ยหมามันเห่าอะไรจ้อยผิดปกติน่ะเห็นมันเห่านั่นว่า
โอ้เนี่ยมองน่ะ
เนี่ยตอนลงไปไหนจ้อยไม่เห็นอ่ะ ไหนจ้อยไหนจ้อยหมอบเบิ้งแล้ว ไหนจ้อยไม่เห็นแล้ว
มันได้ของพร้อมนี่เนาะใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋ามา เออ ไหนจ้อยเห็นแล้วเบิ้งไอ้จ้อยไรคุ้มเลย
ฮะ ความจับได้ เดี๋ยวมันโทรหาเสียมากว่าตำรวจโบกรถไว้แต่ทุกงานเราได้โบกมึงเห็นอย่างโบกผมงงกูเลย
ไอ้ คนร้ายปีนเข้าช่องนี้ใช่ไหม
ครับ
ช่องตรงไหนช่องตรงไหนครับ
สามารถช่องกลางเลยครับเนี่ย
ไหนปีนตั้งแต่ตรงไหนเลยตู้น้ำแข็งเนี่ยขึ้นไปเหรอครับ
ครับปีนน้ำแข็งขึ้นไปครับตรงนั้นนะครับ